สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ ที่เรานัดกันว่าจะแข่งเครื่อง ห้าพัน นะครับ ก็กติกาก็จะมีดังนี้ก็ใช้รถคันนี้นะครับ รถคันที่หนึ่ง แล้วก็แต่งเครื่อง ห้าพัน แต่งเต็มมันก็จะได้ เอช พี ประมาณนี้เลย สองร้อยยี่สิบเจ็ด เอช พี แล้วก็ เอ็น เอ็ม ก็อยู่ที่ สามเก้าเจ็ด เอ็น เอ็ม นะครับผม แล้วก็มาจูนแข่งกันนะครับ ก็ขับธรรมดานะครับ ก็จะขับเกียร์ดีก็ได้ หรือว่าจะใส่เกียร์เองก็ได้นะครับผม แต่ว่าขับธรรมดา จะขับล้อหน้าหรือว่าล้อหลังก็ได้ หรือว่าจะสี่ล้อก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ผมก็จูนมาก็เอาไว้ขับสี่ล้อนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์เองด้วย เพราะว่ามันจะแรงกว่า ถ้าใครแข่งชนะผมเนี่ยก็จะได้เงิน ยี่สิบบาทนะครับผม ก็แจกจริงนะ แต่ว่าชนะยากหน่อยนะ เพราะว่าผมจูนมาแรงมาก <laughs> ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะครับ น่าจะยังไม่ตื่นกันนะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงเอง เดี๋ยวเรารอกันก่อนโอ้ย เขาขับจี้ตูดเราเลย โอ้โห แรงจัดเลย ไอ้ยะ ลง สิบสามจุดหนึ่ง เลยเหรอ มันแรงเกินไปหรือเปล่า นี่มันขี้โกงแล้วโอ้คันนี้โคตรแรงอ่ะ เนี่ยชื่อลาอูนน่ะ เขาวิ่ง สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม อ่ะ โคตรแรงอ่ะ ของเราแม่งวิ่งสู้ไม่ได้เลย จริงๆนะ ของเขาวิ่งแรงมากอ่ะ เนี่ย สิบจุดแปดศูนย์ น่ะไม่น่าใช่แล้ว ไม่น่าใช่แล้ว ขอดูคลิปการขับขี่ครับ สิบจุดแปดศูนย์ นี่ไม่น่าใช่ละ แหม ปอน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  เฮ้ย ใครเขากดสลับวะน่ะ <laughs> อ๋อ คันนี้เพิ่งมานี่ว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม อ่ะ โอ้ คันนี้เหรอ มียางหมดด้วย มาใหม่พี่ ลาโอนมาใหม่ ไม่ รถเขาวิ่ง รถเขาวิ่งแรงมากอะ ลาอูนน่ะ วิ่ง สิบจุดแปดศูนย์ นะ โอ้โห ผมจูนเต็มที่เนี่ยวิ่ง สิบเอ็ดจุดศูนย์ เองนะ เขาจะวิ่งแรงกว่าผมได้ยังไง ถ้าเขาไม่โกงอะนะ แต่ส่วนมากก็จะมีแต่คนโกงทั้งนั้นนะครับ ถึงจะชนะผม วุ้นนะ สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง มาได้ไงอะ ฮะ เมื่อกี้ยังวิ่ง สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม อยู่เลย ขอแบบสามรอบติดครับว่า ถ้ามี คลิป มาให้ดู จะเชื่อเลย ส่วนมากก็จะมีแต่คนโกงๆนะครับ ถ้าแรงกว่าผมเนี่ยจะมีแต่คนที่แบบตกติกมาอะไรประมาณเนี่ยอาจจะไล่เบามากว่า มาก็ได้นะ ว้าว สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า มาครับ มาครับ น่าจะลองกันหลายรอบเลยแหละ เปิดโปรแล้วนะพี่ นั่นนั่นนั่น ปาด มันก็จะมีแต่คนที่แบบ ที่เล่นแบบ ใช้ จี จี เท่านั้นนะครับ ถึงจะชนะผมได้นะครับ ผมบอกไว้แค่นี้เลย ถ้าไม่ได้ใช้ จี จี นี่ไม่มีใครชนะผมนะครับ พูดได้คำเดียวเลย ไม่ได้อวยตัวเองด้วยแต่ว่า แต่ว่ายังไม่เคยมีใครชนะผมได้จริงๆนะ นอกจากจะโกงเท่านั้นน่ะ มานะครับผม นี่นะครับ คุณลาอูนนะครับ เขาเคยวิ่ง สิบจุดศูนย์แปด เลยนะ เฮ้ย สิบจุดแปดศูนย์ เลยนะ แล้วก็ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม นะครับ โคตรแรงอะเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่า แต่ว่ามันต้องชนะแบบ ชนะจริงๆอะ ไม่ได้ชนะแค่ครั้งเดียวอะ เข้าใจคำว่าชนะครั้งเดียวไหม ก็คือชนะแค่ครั้งเดียวอะ ครั้งรอบต่อไปก็แพ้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 ผมตลอดอะ แบบนี้มันแปลกนะครับ มันจะต้องชนะแบบชนะแบบต่อเนื่องอะ มันถึงจะเรียกว่าชัยชนะนะครับผม ยิงไปล่ะ นั่นนะ มันสะดุดวะ โอ้ยิ่งสะดุดรถเรายิ่งแรงอ่ะ อืม มันแปลกๆนะ ยิ่งสะดุดรถเรายิ่งแรงเนี่ย ไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวจะไปชนะคนอื่นหมด ทำไมพี่เริ่มไวขึ้นเลย <laughs> ปานป่า โอ้ เขาวิ่งเท่าเราเลยอ่ะ โอ้เนี่ยเขาวิ่งแรงกว่าเราด้วยเนี่ย ฮันน่ะ เห็นไหมเขาโกง ผมนี่วิ่งเต็มที่ จูนเองทุกอย่าง ไม่มีแอป จี จี โกงด้วย ก็วิ่งประมาณนี้แหละ สิบ สิบเอ็ด จุดสอง ประมาณนี้ ยืนยืนเลย สิบเอ็ดจุดสอง เดี๋ยวผม สิบ วิติดกันให้ดู ว้าว <laughs> นั่น ตานี้เขาก็วิ่ง สิบเอ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดห้า อีกแล้วมั้ง โอ้ย มันก็วิ่งแรงแท้ สิบจุดศูนย์หก เลย มันแปลกนะคุณรู้ไหม นั่นนั่นนั่น ตานี้เขาวิ่งกี่วิอ่ะ อ้าววิ่งสิบสองนะ ปอน น่ะดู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  เขาก็ต้องวิ่ง สิบเอ็ดจุดห้า นั่นแหละตานี้ ฮะน่ะ สิบเอ็ดจุดสี่ นะ โอ้ <laughs> วิ่งแปลกๆ โอ้ คันนี้เป็นคันสีแดงนะครับผม คันสีแดง อ๋อ น่าจะแรงด้วยเลย เราก็จูนเต็มที่ อ๋อ อ๋อ เออสะดุดวะเขาว่า นี่ เขาวิ่งตั้งสิบสี่วินู่นน่ะ ทำไมเขาไม่จูนมาแรงๆเลย แม่ ก็จะมีคุณฟุกนะครับผมคุณฟุก รถ รอบเครื่องเขาน่าจะไปที่ เจ็ดพัน นิดๆนะครับ ประมาณ เจ็ดพัน บวกๆอ่ะรถเขาอ่ะ เพราะว่ารถเขาวิ่งแรงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาก็โกงเหมือนกัน อืม ไม่มีคนที่ไม่โกงเข้ามาเล่นเลยนะครับผม ก็อาจจะมีแต่ว่ายังไม่ใช่แบบฝีมือการจูนยังไม่ขั้นเทพนะ ก็เลยยังไม่ชนะผมนะ ก็นะผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะ ไม่มีใครชนะผมเลยนะครับ เพราะว่าถ้าจะมีคนชนะก็จะเป็นคนที่มีแต่รถโกงๆทั้งนั้นนะครับ ถึงจะชนะผมได้นะ ก็อาจจะหมกไล่เบามาบ้าง หรือว่าเปิดรอบบ้างนะ ก็โกงทั้งนั้นนะครับ ถึงจะชนะผมได้ เฮ้อ ท้อเลย เจอแต่แบบนี้ ไม่มีคนแบบจริงๆบ้างเลย แบบจูนรถเก่งๆนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เครื่อง ห้าพัน นะครับ นี่แต่งเต็มเครื่อง ห้าพัน เดิมๆเลยนี่ดูตารางนะ เดี๋ยวเราจะกดซื้อใหม่ก็ได้นะ กดรีเซ็ตไป แล้วก็กดซื้อใหม่นะครับ นี่เลย ก็ใช้ยางทัวริงนะครับผม แล้วก็พวกเนี้ยเราก็ซื้อใหม่ให้หมดเลย นี่แหละ ก็ได้นี่ตามนี้แหละ สองสองเจ็ด เอช พี สามเก้าเจ็ด เอ็น เอ็ม นะครับผม ก็ประมาณนี้รถผม แต่ว่าสูตรเกียร์เนี่ยไม่บอกหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นสูตรลับนะครับผม มันเป็นสูตรลับ เอาไว้ท้าแข่งรอบอื่นไง สูตรเกียร์ถ้าบอกไปก็ใช้สูตรเดียวกับผมมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนี่ ก็จะมีแต่ผมนี่แพ้อะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ คลิปหน้าก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ อาจจะจูนรถก็ได้นะครับ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ